นิทานอิงธรรมะเรื่องพระโมคคัลลานะ โดโด้เป็นคนสนุกสนาน ชอบรู้ชอบอ่านชอบดูไปหมดทุกเรื่อง และชอบกินขนมแป้งจี่ เพื่อนๆเลยเรียกเขาว่าโดเรม่อน วันนี้โดเรม่อนถือใบปลิวมาหาคงกระพัน เป็นใบโฆษณาพระเครื่ององค์หนึ่ง และมีข้อความเล่าถึงผู้ที่เคยบูชาไปแล้วแคล้วคลาดอันตราย ใบปลิวนั้นเชิญชวนให้ไปบูชาพระเครื่องที่วัดซึ่งกำลังจะมีงานประจำปี คงกระพันอ่านแล้วก็พยักหน้างึกงัก แต่ไม่ไป อยู่ยงคงกระพันเองแล้ว ไม่ต้องบูชาพระเครื่องละสิ โดเรม่อนแซว ทั้งๆที่ตัวเองก็ไม่เคยสนใจเรื่องนั้นเรื่องนี้มาก่อนเหมือนกัน แต่ไม่เป็นไร แซวไว้ก่อนเพราะพ่อสอนไว้ คงกระพันหัวเราะหึ่ๆ แล้วลงนั่งคุยกัน คุยกันไปคุยกันมา เลยนึกถึงเรื่องฤทธิ์ คงกระพันเล่าเรื่องพระมหาโมคคัลลานะให้โดเรม่อนฟัง พระโมคคัลลานะเป็นพระอัครสาวกฝ่ายซ้ายของพระพุทธเจ้า คงกระพันเริ่ม โดเรม่อนถามว่า อัครสาวกแปลว่าผู้เป็นใหญ่ในบรรดาสาวกใช่ไหม ผู้ช่วยมือซ้ายของพระพุทธเจ้าว่างั้นเถอะ คงกระพันยิ้มยิ้ม แล้วเล่าต่อ สมัยนั้นมีศาสนามากมายนะ พวกนักบวชนอกศาสนาพุทธนี้เรียกรวมกันว่าเดียรถีย์ มีนิครนมีนิครน ปริพาชก อะไรอะไรอีกเยอะแยะ แล้วก็มีศาสนาพุทธขึ้นมา มีชาวบ้านเลื่อมใสมาก ชาวบ้านเอาข้าวของมาถวายมาก ทำให้อยู่ ทำให้กลุ่มอื่นๆขาดลาภไป พวกเดียรถีย์ก็ขาดลาภสักการะไปเหมือนกัน เดือดร้อนกันทั่วหน้า วันหนึ่งพวกเดียรถีย์มาประชุมหาสาเหตุกันว่า ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นได้ ก็เราตั้งมาเหมือนกัน ก็สรุปกันว่า เป็นเพราะพระโมคคัลลานะนี่แหละคนสำคัญ เป็นเพราะท่านมีฤทธิ์มาก ไปนรกไปสวรรค์ แล้วมาเล่าให้ชาวบ้านฟังว่า คนทำกรรมอย่างนี้น่ะ ไปสวรรค์ คนทำกรรมอย่างนี้น่ะไปนรก ทำให้คนเลื่อมใส นี่ถ้ากำจัดพระมหาโมคคัลลานะได้ พระพุทธเจ้าจะขาดกำลังสำคัญไป ชาวบ้านก็จะเอาสิ่งของมาสักการะพวกเราแทน โดเรม่อนถอนหายใจเฮือก ความที่โดเรม่อนเป็นคนใจดี มองโลกดีตลอด ฟังแล้วรู้สึกเหนื่อยใจ คิดได้ยังไงเนี่ย กลุ้มใจ หันไปหยิบขนมแป้งจี่ที่หอบมาด้วยมากินแก้กลุ้ม ไม่คิดเปล่าสิ คิดแล้วก็ไปเรี่ยไรเงินมา แล้วเอาไปจ้างโจรไปฆ่าเลยล่ะ พวกโจรตามพระท่านอยู่สามเดือน ท่านก็หนีได้ตลอด เพราะมีฤทธิ์มาก โจรมาก็เหาะหนีไปทุกที พอสามเดือนแล้ว ท่านมาคิดว่า เออ กรรมเก่าตามมาทวงแล้วนะ ใช้หนี้ซะทีก็แล้วกัน ท่านเลยไม่เหาะหนีแล้ว พวกโจรก็รุมกันทุบตีจนกระดูกแตกหมดเลย แล้วเข้าใจว่าตายแล้ว เลยจับไปโยนทิ้งในพุ่มไม้ โดเรม่อนแย้งว่า พระโมคคัลลานะ นี่ท่านเป็นพระอรหันต์แล้ว ทำไมยังมีกรรมเก่าตามมาได้อีก บุญไม่เจือจางกรรมเก่าลงหรือ คงกระพันยิ้มยิ้ม กรรมมีหลายระดับ ถ้ากรรมไม่แรงนัก ผู้มีบุญมากก็เจือจางกรรมเก่าลงได้มาก แต่ถ้าเป็นกรรมหนักๆ นี่ไปเจือจางเขาไม่ได้หรอก ความเข้มข้นมันสูง อีกอย่างมันเป็นแรงเฉื่อเฉื่อยด้วย เช่น เวลานายพายเรือมา พอยกพายขึ้นพลาด ไม่ได้พายต่อ แต่เรือก็ยังแล่นไปได้อีกระยะหนึ่งใช่ไหม กรรมเก่าจะมาสนองผลก็ได้เต็มที่ในชาตินี้แหละ เพราะท่านไปเป็นพระอรหันต์แล้ว ถ้าตายเมื่อไหร่ก็ไม่เกิดอีกแล้ว กรรมอะไรที่ยังค้างอยู่ ยังไม่ตามมาเก็บหนี้ ก็ต้องเลิกเก็บหนี้ไป เพราะไม่มีชาติหน้าให้เรียกเก็บ แต่ถ้ายังอยู่ก็เรียกเช็คบิลได้ โดเรม่อนหน้ายุ่ง กินขนมเบื้อง กินขนมแป้งจี่เพิ่มเป็นสองชิ้น ให้สมองจะได้มีแรงคิด งั้นแสดงว่ากรรมเก่านี้ต้องแรงมากเลย ท่านไปทำอะไรมาหรือ ในอดีตชาติท่านไปท่านเป็นคนดีมีความกตัญญูปรนนิบัติพ่อแม่ดี แม่ขอให้แต่งงานจะได้มีคนช่วยแบ่งเบาภาระ เขาก็ปฏิเสธหลายครั้ง แต่ในที่สุดแม่ก็หาผู้หญิงมาแต่งให้จนได้ แต่สะใภ้ไม่ดี ปรนนิบัติพ่อแม่อยู่ได้เพียงสองถึงสามวันเท่านั้นก็เบื่อ คิดกำจัด บอกผัวว่าอยู่ร่วมกับพ่อแม่ไม่ได้ เพราะสองคนชอบทำสกปรกเลอะเทอะ แต่ผัวก็ไม่เชื่อ วันหนึ่งพอผัวออกไปข้างนอก เมียก็เอาเชือกปอ ข้าวยาคู พวกน้ำนมมาทิ้งเรี่ยราดเต็มบ้าน ผัวกลับมาก็ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น นี่มันอะไรกัน เมียบอกว่าพ่อแม่ทำ ในที่สุดหลงเชื่อเมีย คิดฆ่าพ่อแม่ ขนาดนั้นเลยเหรอ โดเรมอนร้องตกใจ คงกระพันพยักหน้า ใช่ หลอกพ่อแม่ว่าจะพาไปเยี่ยมญาติ ระหว่างทางทำเป็นบอกว่าแถวนี้มีโจรมาก ให้พ่อถือเชือกวัวไว้ ไปเกวียนนะ แล้วตัวเองก็ลงไป แล้วตัวเองจะลงไประวังภัยให้ เสร็จแล้วตัวเองก็ทำเป็นโจร กลับมาทุบตีพ่อแม่จนตาย โอ้ พระเจ้าจอร์จช่วยด้วย โดเรมอนครางข้ามประเทศ กรรมนี้ทำให้พระโมคคัลลานะตกนรกหลายแสนปี เวลาเกิดมาเป็นคนก็ถูกทุบให้ตายเป็นร้อยชาติ เพราะเศษบาปที่เหลือ โดเรมอนหงายหลังเป็นลม คงกระพันพัดให้ แล้วจับพวกโจรได้ไหม โดเรมอนลุกขึ้นมาถามต่อ โจรที่ฆ่าพระโมคคัลลานะน่ะ จับได้ พอข่าวแพร่ไป พระเจ้าอาชาติศัตรูก็สั่งให้ออกตามจับทันที พวกโจรได้เงินแล้วก็เอาไปกินเหล้า แล้วต่างคนก็พูดคุยโอ้อวดกันว่าตัวเองเป็นคนลงมือตีก่อน พวกตำรวจก็เลยได้ยิน และก็จับได้ พระเจ้าอาชาติศัตรูสั่งให้จับพวกเดียรถีย์กับพวกโจรเปลือย แล้วฝังลงในหลุมแค่สะดือ กลบด้วยฟาง แล้วก่อไฟเผา แล้วเอาไถเหล็กไถเป็นท่อนๆเลย โจรหอบฟาง โจรอบฟาง ฮ่าฮ่า โดเรมอนหัวเราะ แต่ตอนที่โจรทิ้งพระโมคคัลลานะไว้ในพุ่มไม้น่ะ ท่านยังไม่ตายหรอก อ้าว เหรอ ดีจัง โดเรมอนดีใจจนต้องกินขนมอีก แต่ก็เละหมดแหละ ท่านก็ใช้ฤทธิ์ของท่านประสานกระดูกทั้งหมด แล้วจึงเหาะไปหาพระพุทธเจ้า เพื่อทูลลาตาย พระพุทธเจ้าบอกว่าจะไม่ได้เห็นกันอีกแล้ว พระเพราะพระโมคคัลลานะเป็นพระอรหันต์ไม่ได้มาเกิดอีกแล้ว ก็ทรงขอให้พระโมคคัลลานะบรรยายธรรมให้พระองค์ฟัง ตรงนี้น่าสังเกตนะ ว่าพระพุทธเจ้าของเราไม่ได้ถือพระองค์ว่าเป็นธรรมราชา เวลาสาวกจะปรินิพพานยังทรงขอให้แสดงธรรมให้แก่พระองค์ เรียกว่าทรงเป็นผู้เคารพธรรมอย่างแท้จริง โดเรมอนซาบซึ้งใจ พระโมคคัลลานะก็เหาะขึ้นไปในอากาศ แสดงฤทธิ์ต่างๆ แล้วบรรยายธรรมถวายพระพุทธเจ้า เสด็จแล้วจึงถวายบังคมลา เหาะไปยังกะกาลศิลา เพื่อปรินิพพานที่นั่น พวกภิกษุทั้งหลายสนทนากันว่า พระโมคคัลลานะเป็นคนดี มีธรรมมหาศาล ไม่น่าต้องมาตายในสภาพอย่างนี้ ดูไม่สมควรเลย พระพุทธเจ้าตรัสว่า ถึงจะดูเหมือนไม่เหมาะสมในชีวิตนี้ แต่ถ้าดูกรรมเก่าของท่านแล้ว ก็เป็นการเหมาะสมสำหรับกรรมเก่านั้นแล้ว โดเรมอนทำท่าอ่อนละโหย ขนาดมีฤทธิ์มากขนาดนี้ ยังหนีกรรมเก่าไม่พ้นเลย แล้วเรายังจะป้องกันอะไรได้ คงกระพันพยักหน้า เราก็ต้องพยายามไม่ทำบาปนั้นแหละ จะได้ไม่มีสาเหตุของบาปที่จะมาตามให้ผลทำร้ายเรา ถ้ามีเหตุเมื่อไหร่ มันก็ต้องมีผลเมื่อนั้น เป็นเรื่องธรรมดา การหยุดทำบาปเป็นเครื่องป้องกันตัวดีที่สุดแล้วล่ะ โดเรมอนเอ่ย จงรีบสะสมบุญเข้าเถอะ สาธุ โดเรมอน ยกมือไหว้อย่างจริงใจค่ะ วันนี้ก็จบเรื่องพระโมคคัลลานะนะคะ วันนี้คนที่ฟังก็ขอให้เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม มีแต่ความสุขสมหวังในเรื่องการงานการเงินและความรัก สวัสดีค่ะ